ค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางกลับประเทศไทยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เช่ารถนะคะขับไปนะคะ ขับไปที่วอชิงตันดีซีนะคะ เพื่อขึ้นเครื่องที่วอชิงตันดีซีนะคะ ชมวิวข้างทางไปเรื่อยๆนะคะ ต้นไม้กำลังแบบว่าเข้าฤดูใบไม้ผลินะคะ หรือว่า Fall Season นั่นเองนะคะ สวยไหมสวยไหม รีบมานะคะ กลัวรถติด รีบมาก่อนเวลานะคะ กลัวรถติดมาก เพราะว่าปกติถ้ามานะคะ ถ้าไม่มาแต่เช้านะคะ รถแถวนี้จะติดมากค่ะ แล้วก็มาถึงแล้วนะคะ แล้วก็จะมีรถบัสไปส่งที่ airport นะคะ เราก็มาถึง airport แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็ถึง airport รอขึ้นนะคะ จะมีเหมือนรถไฟไปส่งที่ gate ที่เราจะ ขึ้นเครื่องนะคะ
Just sit down, David. Come on.
ตอนนี้เราก็เข้ามารถไฟแล้วค่ะ
Okay.
นะคะรถไฟ
You train, train.
ลูกชายนะคะ เรียกมานั่งก็ไม่นั่งนะคะ ต้องไปยืนค่ะ ยืนข้างพ่อนะคะ ถึงจะพอใจค่ะ อยากยืน ดูค่ะเสร็จแล้วแล้วก็ลงรถนะคะ
Who is David, huh? Huh?
เดินไปที่ gate ที่เรา
David,
ที่ ช่องที่เราจะขึ้นเครื่องค่ะ
where you going? You see 32?
พูดง่ายๆนะคะ เขาเรียก gate นะคะ แล้วก็เดินไปนะคะลูกชายกระเป๋าเล็กๆนะคะ
David, uh-uh.
สไปเดอร์แมนนายนะคะ เดิน
Do like mommy, easy, look.
ส่ายตูดตึ้งหนึ่งตึ้งหนึ่งไปเลยนะคะ <laughs> นายเดวิดน้อยของแม่เดินทางพร้อมมาก นายพร้อมมาก ตื่นเต้นไม่อยากนอนเลยค่ะ
Where you go, David?
<laughs> ดูนาย <laughs> บอกนะคะ บอกว่า gate ไหนหล่อนก็รู้จักนะคะ หล่อนก็จะเดินไปตรงนั้นค่ะ แล้วก็มองดู สอนให้รู้นะคะ เผื่ออนาคตอนาทางเดินทางคนเดียวลูกจะได้ฉลาดเฉลียวนะคะ
Oh, the same gate we
<laughs> เผื่อโตเป็นหนุ่มนะคะ
come last time, right?
ดู
David, the same one, right?
เดินเร็วกว่าแม่อีก โอ้ยไม่รอแม่เลยนะลูกนะ เดินไปลูก <chuckles> Airport ที่นี่ก็ไม่เหมือนบ้านเรานะคะ บ้านเรา จะแบบว่าเลิศสแลนแตนนะคะ
No book.
ของขายก็เยอะนะคะ
Gate 32มาเจอแล้ว
ที่นี่ก็มีของขายค่ะ แต่ก็ไม่เยอะเหมือนบ้านเรา นั่งถ่ายรูปให้แม่สักหน่อยหนึ่งค่ะ แล้วก็นายก็เล่นเกมไปนะคะ รอนะคะ
David.
รอขึ้นเครื่องนะคะ รอได้เวลาขึ้นเครื่องนะคะ <chuckles> กวน คุณพกมาด้วยนะคะ พกพี่โซนิกมาด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ได้ถึง
Uh-oh, David, you know how to carry?
เวลาขึ้นเครื่องแล้วเนาะ <laughs> ทั้งโซนิก ทั้งกระเป๋า
Do you?
ล้มลุกคลุกคลานอยู่กับ ลูกชายแม่
Do you know?
<laughs> เดวิดตลกมากลูก ดู นี่นะคะ ขึ้นมาแล้วนะคะแล้วก็น้องสามีนะคะ อยู่ข้างหลัง แล้วก็มีพี่เดวิดนั่งข้างๆมามีนะคะ ข้างหนึ่งก็พอนั่งนะคะ ก็ให้ดูนะคะ เวลาเครื่องบินจะออกนะคะ หล่อนชอบดูค่ะ ชอบจับมือแม่ไว้ด้วยนะคะ หล่อนชอบนั่งข้างหน้าต่างประจำค่ะ หล่อนชอบ ตอนจะตื่นเต้นมากตอนเครื่องบินขึ้น อือฮึ ติดต่อติดต่อ bye bye วอชิงตันดีซี ไปเที่ยวกันนะ เดี๋ยวมานะครับ สักพักค่ะ ดูการ์ตูนไปนะคะทีนี้ แม่จะนอนหลับแล้วค่ะ คุณลูกอะค่ะ นั่งดูเพลินแผนที่นะคะ ไปทางไหนทางไหนนะคะ เราก็จะไปลงอินชอนนะคะ อินชอนที่เกาหลีนะคะ ขาไปนี่ 15 ชั่วโมงนะคะ ไปลงอินชอนนะคะ ที่เกาหลี
Incheon. No, Incheon.
ตอนนี้ใกล้จะถึงอินชอนแล้วค่ะ
Incheon.
นั่งไปเหนื่อยมาก เพลียมาก แม่หลับ 3 รอบแล้ว
Yeah, Korea.
ลูกหลับรอบเดียวนะคะ
Yeah, Incheon in Korea, okay?
Inchman.
ลูกนั่งดูการ์ตูนดูเครื่องบินเมื่อไหร่จะถึงมามีถามอยู่นั่นนะคะ
Incheon. They call Sean. Not Incheon. Incheon.
เมื่อไหร่จะถึงมามี 15 ชั่วโมงนี่
No, they call Incheon.
ดิฉันลากมากเลยค่ะ 15 ชั่วโมงเที่ยว
Who's right?
วอชิงตันดีซีถึงเกาหลีนี่ดิฉันเพลียมากค่ะ เมื่อไหร่จะแบบว่า บินช้ากว่าบินเร็วกว่านี้นะคะ
Incheon.
หรือว่าไปทางอื่นที่แบบว่า
The Uncle Ton he stayed in
เมื่อไหร่
Incheon Airport, okay?
ที่เขา ไม่สู้กันแล้ว เขาก็คงจะบินแบบว่าใช้เวลาน้อยกว่านี้นะคะ นี่มันได้บินแบบว่า รอบ เอามาแล้วค่ะ
Rico, Rico.
มาถึงอินชอนแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงอินชอนแล้วนะคะ เดินไป gate เลยนะคะ ไม่ได้รอนานเลยนะคะ ถึงอินชอนแล้วก็ไป transfer นะคะ transfer นะคะ เราจะไปเมืองไทยกันนะคะ เมืองไทยก็อีก 5 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เราก็ไปที่ gate นะคะ ที่ไปนั่งรอขึ้นเครื่องนะคะ
Dunkin' Donut everywhere we go.
เดินไปค่ะ เดินไปค่ะ ไม่ได้รอนานเลยนะคะ อือฮึ พอลงเครื่องปุ๊บเข้า อือฮึ transfer ก็ไปเลยค่ะ อือฮึ ก็ไปนั่งที่ gate ประมาณ 40 นาทีค่ะ ไม่ถึง 40 ประมาณ 30 กว่านาที เราก็ขึ้นเครื่องเลย เร็วอยู่ค่ะ แต่แบบว่าขามาดิฉันขอลากมาก 15 ชั่วโมงจากวอชิงตันดีซีไปเกาหลีนี่ดิฉันเพลียมากเลยค่ะ ทุกครั้งที่ไปนะคะ ดิฉันนี่นะคะ จะบอกไว้เลยว่าดิฉันนี่ขอกินต้มมาม่านะคะ ทุกรอบเลยนะคะ 2 รอบเลยนะคะ <chuckles> รูปโลกนะคะ รูปโลกของเกาหลีนะคะ <chuckles> <laughs> โอ้ย อันนี้ค่ะเกาหลีนะคะ เกาหลีเกาใจนะคะ ก็อยู่ตรงนี้ละค่ะ อินชอนนะคะ อินชอน ถึงแล้วนะคะ ก็จะนั่งพักนิดนึงนะคะ พักนิดนึงค่ะ รอขึ้นเครื่องนะคะ ตอนนี้เราก็ขึ้นเครื่องแล้วนะคะ
นี่ค่ะอุบลเลย
นี่นะคะเครื่องก็ผ่านอุบลราชธานีด้วยนะคะ ถึงจะเข้าแบงคอกงงมากว่ามาทางไหนวะ <laughs> มาทางไหนวะผ่านบ้านผัวบอกว่าสามีบอกว่าอ้าวเธอก็ลงอุบลก่อนเดี๋ยวค่อยต่อกรุงเทพ <laughs> ขำมากเลยค่ะ ปกติก็ไม่รู้นะคะ เราก็ไม่ได้ดูว่ามันไปผ่านบ้านเราก่อนถึงมากรุงเทพนะคะ ปกติเขาจะมาอีกทางหนึ่งนะคะ พอถึงแล้วนะคะถึงกรุงเทพแล้วนะคะ ตอนนี้เราถึงแล้ว ตอนหนึ่งเราก็ต้อง ร อ
Yeah, how do Thai kick?
เพื่อน มานะคะ
How Thai kick not wrestling?
เราก็จะมารอเพื่อนอยู่ที่นี่ละค่ะมาหาซื้ออะไรกินรอก่อนนะคะ
Huh? <laughs> You know how Thai
นายก็เล่นกับลุงไปนะคะ ชกมวยแล้วพี่เดวิด
Oh, Bangkok, Bangkok.
เสร็จแล้วนะคะถึงโรงแรมแล้วนะคะ โรงแรมก็สวยงามค่ะวิวสวยงามมาก
สวยไหม Are you like it, David? Oh,
สวยงามคัก สวยงามแน่วิวงาม
you see it?
วิว100 ล้านนะคะ
Oh, welcome
วิวกรุงเทพเห็นหมดเลยนะคะ
home, sweet home.
ถ่ายไม่เห็นเพราะว่ากล้องมันแบบว่าสะท้อนนะคะ
Okay. Okay, you happy to be in Thailand?
อันนี้คุณลูกชายนะคะ คุณเหนื่อยไหมคะ
Uh-huh. Yeah, go ahead, baby.
ตอนนี้จะเป็น3ห้องนอนนะคะ
Yo.
ตอนนี้ห้องนอนแม่ ห้องนอนลูกก็อีกตรงนั้น
I will show this side
แล้วก็ห้องนอนแม่อีกห้องหนึ่งนะคะ
มีสามห้องนอนนะคะ
ตอนนี้ห้องนอนลูกนะคะห้องนอนลูกค่ะ
นี่ห้องนอนพี่เดวิดนะคะ
มี 2เตียงนอนนะคะ
ห้องนอนพี่เดวิดก็มีสองห้องนอนนะคะ
อือฮึ ญาติมาก็นอนด้วยกันเลยนะคะ อือฮึ
วิวก็สวยเหมือนกันของพี่เดวิดก็วิวสวยค่ะ
วิวห้องนางก็สวยค่ะเห็นหมดเลยเหมือนกันค่ะ
ส่องได้หมดเลยนะคะเห็นวิวเลยนะคะของพี่เดวิด
วิวห้องนางก็สวยสวยเหมือนวิวห้องแม่เลย
โอเค
เห็นรถไฟฟ้า เห็นรถวิ่งไปวิ่งมา
โอ้ โอเค your bathroom
เอ้ยพูดไปก็ง่วงไปนะ <laughs> อ๋อเขาจะบอกนี่ห้องน้ำนะคะห้องน้ำค่ะ
โอเคสวยมากๆเล ย โอเค เดวิด bathroom ตรงนี้สามห้องนอนนะคะ
ลืมถ่ายห้องน้ำอีแม่ให้ดู ห้องน้ำอีแม่ก็สวยงามค่ะ
อีกห้องนอนหนึ่งค่ะ ไม่เหมือนกันนะคะอ่ะตัวนี้ปิดแล้วลูก
อันนี้ห้องคุณยายนะคะ ห้องคุณ ยาย
What the lock โอ้
ห้องคุณยายนะคะ แต่ห้องอีก2 ห้องนอนไม่
โอเคโอเค
มีทีวีนะคะเบช
ห้องนอนนะคะ Wow, this is a bathroom lock.
ไม่มี ทีวีนะคะ อือฮึ
Let's get a key.
อ๋อฮะ จะมีห้องน้ำอยู่ข้างๆนะคะ มีห้องน้ำทุกห้องเลยนะคะ แล้วก็จะมี
โอเค
ในห้องกินข้าวนะคะห้องนั่งกินข้าวแล้วก็
ตอนนี้ทางห้องนั่งกินข้าวนะคะห้องนั่งเล่นนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
นั่งเล่นนะคะ โซฟาก็สีไม่สวยเท่าไหร่ค่ะก็พอโอเคอยู่
โอเคโอเค แล้วก็จะมี kitchen ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ kitchen
คิชชิ่นก็โอเคค่ะ แต่ข้างในก็จะมีห้องน้ำอีก
ก็จะมีห้องน้ำ
นะคะ 1ห้อง
โอเคอยู่ค่ะ ก็เลิศอยู่นะคะ
อือฮึ สวยค่ะ
Yes, baby.
มาถึงนะคะ ซื้อของมาจากผัดไทยมา จาก airport นะ
Wow, my Thai food the first day in Bangkok.
คะ หล่อนก็สวยเลยนะคะ กินกะเพรามาแล้วนะคะ 1จานนะ มาถึงก็กินผัด ผั
นะคะผัดไทยนะคะวันนี้
ดไทยต่ออีกหนึ่งจานนะคะ มึงบอบัดนี้แซ่บคักบอบัดน่ะต้องเอาเผ็ดๆนะคะ
ถึงแล้วก็มากินผัดไทยเลยค่ะ เหนื่อยมากนะคะนั่งเครื่องมาเหนื่อย
นี่กุ้งนะคะ กุ้งค่ะ
เหนื่อยแฮ
กุ้งแม่น้ำนะคะ
ง แรงนะคะ
สุดยอดค่ะ ใส่ไปค่ะ เต็มที่แล้วก็ไปนอนนะคะ แบบว่าให้ชื่นใจสักหน่อยนะคะ แบบว่าเพลียหนักมากเดินทางมาไกลนะคะ
ผัดไทยแบงคอกนะคะผัดไทยแบงคอก
กินกุ้งตัวใหญ่ๆไปค่ะ แบบว่า ตื่นเช้านะคะ แล้วก็จะมาดูจิมกันนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากมายค่ะ ก็เป็นจิมเล็กๆนะคะ
For the kids I think <laughs> for the kids swimming.
นี่นะคะ หล่อนก็มาชมนะคะ
<laughs> Jacuzzi
มีเทนนิสด้วยนะคะ สนามเทนนิสด้วยข้างนอก
มีเทนนิสด้วยนะคะเทนนิส
สนามเทนนิสจะอยู่ข้างนอกนะคะ
over there is good
ใคร มี
they have for
เทนนิสก็เอามาตีเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีสระว่ายน้ำอีกข้างหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ
เทนนิสด้วยนะคะ
เด็กๆก็สามารถมาเล่นได้มั้งตรงเนี้ย จะเป็นรอบของ
น้ำรอบๆนะคะ
ที่ออกกำลังกายนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสระน้ำค่ะ นี่ไง สระน้ำสวยไหม เดวิดชอบที่นี่นะคะ
They have slider too David
ชอบสระน้ำ ที่นี่มากหลอนบอก <laughs> มีสไลเดอร์
นะคะ
สไลเดอร์เล็กๆให้นายเล่นด้วยนะคะ
น้ำก็มีสไลด์
นี่แหละค่ะ ก็สวยงามนะคะ ก็โอเคอยู่ค่ะ ก็ได้อยู่ ได้อยู่นะ ได้อยู่
จะมันมี
มาค่ะ ต่อมาก็จะมีอาหารเช้านะคะ อาหารเช้าเขาอร่อยนะคะ
เช้านะคะ
เขาจะเปลี่ยนเมนูทุกวัน นะคะที่นี่อาหารเช้าเลิศอยู่นะคะ
season fruit นะคะ สวยมาก
ใครชอบนะคะ ก็จะมีอาหารตัวนี้ผลไม้ตามฤดูกาลนะคะ ก็จะมีวันนี้ก็จะมีมะม่วง พาพายานะคะ มะละกอสุกนะคะ แล้วก็แตงโมนะคะ มะละกอสุก เราจะกินมะละกอสุกนะคะ
วู้
จะได้เข้าห้องน้ำดีๆนะคะ มะละกอสุกนะคะ มะละกอสุกมะม่วง ก็จะมีลำไยมังคุดนะคะ มังคุด2ลูกหน่อยค่ะ
แค่ลำไย
มังคุด2ลูกนะคะ
ก็จะมีไข่ด้วยนะคะ
นี่ก็จะเป็นอาหารเช้านะคะ ออมเล็ตนะคะขนมปังไข่เฟรนช์นะคะ
ก็มีไข่นะคะ
แล้วก็จะมีหลายอย่างมากของกินนะคะ หลายอย่างเขาเปลี่ยนทุกวัน แต่กับข้าวที่นี่อร่อยนะคะ จะบอกให้อาหารเช้าเขาโอเคเลยอะค่ะ
กินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวปลาก๋วยเตี๋ยวปลา
นี่นะคะ ถ้าจ่ายก็จ่ายอาหารเช้ามาเลยค่ะ เพราะว่าเขามีหลายอย่างให้กิน แบบว่าอร่อย อาหารเขาอร่อยค่ะ ถูกใจมาก อร่อยค่ะ เนี่ยเห็นไหมผัด อืม ของผัดไทยก็อร่อย ข้าวผัดก็อร่อย อร่อยทุกอย่างค่ะ กาแฟที่นี่นะคะ เครื่องทำกาแฟเขาอร่อยค่ะ อือฮึ กาแฟพี่เขาอร่อยนะคะเนี่ย เครื่องเนี้ยอร่อย กดได้เลยว่าคุณจะกินลาเต้เย็น ลาเต้ไม่เย็นนะคะ และนี่ก็เป็นวิวนะคะ ถ่ายให้ดูตอนเช้าว่าวิวสวยไหม คือเห็นหมดเลยนะคะ วิวกรุงเทพนะคะ
ถ่ายกลางวันเพิ่งเห็นนะคะ
ก็จะเห็นรถไฟฟ้าวิ่งอยู่นะคะแถวนี้นะคะ
กลางคืนมองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ
จะก็ไม่ไกลนะคะเนี่ยค่ะ
รถไฟฟ้านะคะเห็นไหมรถไฟฟ้า
ก็ไม่ไกลรถไฟฟ้าแต่เราแบบว่า
และรถไฟฟ้านะคะสะดวกไปไหนมาไหนนะคะ
เราไม่เคยมาพักที่นี่ <chuckles> เราก็ไม่รู้ว่ามันไม่ไกลรถไฟฟ้านะคะ
เลิศอยู่ค่ะเลิศอยู่
เราก็หาทางมาบ้านเกือบไม่ได้ค่ะ วันนั้นรถติด